หากินของเน่าเน่า
เจ๊ตกลงใครอกหักกันแน่นี่
เอาเธอกลับบ้านนะพ่ออีพ่อ
โอเคสิพากลับบ้านหรอกลูก
บักกองเสีย
บักบอลเดี๋ยวพ่อสิพากลับบ้านบักบอลเอ้ย ลูกมาต้องโศกมาต้องเศร้าเดี๋ยวพ่อสิพากลับบ้านนะลูกอย่าสุขเป็นโศกเป็นเศร้าลูกเขาบ่มากก็ปล่อยเขาไป เขาก็หาเอามาลูกเอ้ย
เมนบอกกองสีจะพากูแหกโค้งบอกกองสี
ลำลำลำ
พ่อ นะ
บอกให้ลำลำ
บอบออจะก่อนเจ้ บอกมันเป็นลำให้เป็นลำเรื่องไปเลยดิ
กูบอกให้มึงลำให้จบก่อนเมื่อกี้คือบ่ลำ
ลำไปเลยมันเป็นลำเรื่องนี่มันเป็นเสียงแคนให้ลำเรื่อง
กูบอกให้มึงลำให้จบก่อนเมื่อกี้มึงคือบ่ลำ
เป็นลำเรื่อง
มึงลำแล้วก็หยุดแล้วก็เว้ากันแล้วก็ลำไปต่อก่อนที่มึงได้นะ
อืม
ลำกะลำ ลำลำมาจะทำแต่คนกับตาแม่ยาไม่บอกให้ลำ ไปตั้งใจลำบัดนี้
โอเค
ไหวครูนะคะก่อนลำนะคะ
แมน
พี่น้อง
ดู
เฮ้ยแม่นั่นยังไงนะ
พ่อไม่กลับสู่หอ บ้านเก่า ผาเนานัว ใจอาวรณ์กับคนหักซ้ำหน่วยตาทั้งสองกัน
เสียงพระเอกพี่น้องเสียงพระเอก
งอที่ตามมานัง ลา แถวลำของเอ้ยนอเลียบทุ่งนอเลียบทุ่ง ใส่อาน้องมาพอพออายเลย ก็บักไม่ใจ ฟ้าและดินสงบหาย สงบให้ เปิดในสายแนวใด มาพอใจยังให้บอกมา ให้ชาย
พี่น้อง
ดู
ตกลงเจ้ดำปามหัว แต่ว่าคนที่เสียใจนี่คือเจ้อัมมะลากากีเดียวนี่นะเออ กูงงมาก
พ่อ แม่เอ้ย
อืม
อีพ่อ
อืม
อีพ่อก่อนสี
<laughs>
ไม่อยากลูกหลาบอ
พาลูก พาลูกกลับบ้านเลยอีพ่อ
อ้าว
ลูกเวียนตายอยู่นี่พ่อ ลูกสิว่าอยากตายแล้วลูก
เออ
เขาบ่ห้ามก็ปล่อยเขาไปซะลูกเขาก็ไปหาเอาไหม
เออ อ๋อ
ไปเขาไปหาไหมลูกเนาะกระสร้างเขา
เขาบอกว่ามันก็หาเอาต้นต้นผัว มื่ออื่นคุณพ่อไปซื้อสองพันมึงจะเอาบ่
อ้าว
รับเรื่องรับไป รับเรื่องรับไปดีๆจะได้เป็นผัวได้
อ่าต่อต่อ
มาดิกับ นางเอกจ้ะวะ
เออแม่นนางเอกมานี่
ไปไป
พระเอกแล้วล่ะก็นางเอก
ไปเลยนางเอก ไปกูจะเป็นพระเอกได้แบบนี้
นางเอกก็มันก็จะพวยนี่แหละนะ
อืมแม่น
นี่มันผัวมันทีมก็จะพวยนี่แหละจ้ะ
อ่ะนางเอกไปกูจะเป็นพระเอกแบบนี้
เออ
ผัวนางเอก หันหลังไปน้อยเลยโอ้ คือจังไอายใส่ ไปแล้วบอกกลับคืน ยังที่สุด
เอาเป็นผู้บ่าว
เป็นน้องลา ไอ้บริที่บริปาดอกน้องกะหักคือเก่าแต่ไอ้แนมบ่เห็น
นะ
ลา
ยัง พอพอ
น้องไม่ได้เนี่ย
โอ้ยเอาดีๆนะ เจ๊เอาดีๆ เถื่อได้ตั้ง
ไอ้บ่ได้เพียงน้องดอกกีฬาดอกคน
ยังไม่จับไม่ชาหนวด
ขับดอกเองมา เจ้าคือมางามแท้คือเป็นดาวใหญ่ เจ้าก็โกรธแน่นอนไอ้
ลองไปลองมันมาตอดกู
<laughs>
อ่ะ มางงเนี่ย
สรุป
เอาไหม
พี่น้องขอตัวขอไปนะเจ้าค่ะไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวเลยค่ะกระเทยบ้า
มึงแย่กูอ่ะ มึงแย่กูอะไร
งาน สัน
อ่ะโยนมาให้พระเอกมา
รับเลือกขนาดนี้ไม่เคยจบกับพี่น้อง อีลา อีลาจะเป็นไงบอ สรุปอีลาจะเป็นลุกจะเป็นหลักแบบนี้ พอยิ้มสุดอีลา
ไปไปพี่น้อง อีพอ เขาขอไปเงินกันเถอะ แมนเขาไปหาอีพ่ออีแม่เถอะ ไป ว่าอีพ่ออีแม่จะพาไปใส่มือนี้
โอเคน้อง
เต้ยบัดนี้เต้ยเต้ย
เต้ยเต้ยเต้ย
จบเต้ยก่อนหาดวงใจเอ้ยก่อนแม่
อืม เอา
โดนจะเออมันติดจะป่าเอาเพลงไอ้นางบรรลงที่มึงหมักล่องนะ
น้ำลงอีแต่ที่ลองชดนี่แม่ ดวงใจเฮ้ยทำไมไม่เลยคิดถึงเขาจัง
เอาเต้ยสิ
เมื่อหมดทุกมาเห็นเขานั่งคุณตานานป้าปิดตาบอกว่าอย่าลืมมัน อย่าง
<laughs>
<coughs> เจ้ลำใหม่เอาคุณลูกนางอ้วน
ล
ไปกับหมอลำเนี่ย
เอาคุณลูกกับนางอ้วนนั่น
งไปกับนั่ง
บอเปิดโลดเสียงแค้นนั่นแล้วก็คุณลูกนางอ้วนขึ้นโลด
เป็นไปได้คุณรู้แล้วด่วนกูถูกข้อตายหามึงเมื่อไปแล้วผูกคอตาย
อ้าว
ฉันก็บอกเคยฟังแกฉันก็เล่าเขารู้นางอ้วกไว้ ไปจะเป็นคุณลูกไปเป็นนางอ้วก ไปจะคุณเป็นคุณลาง
อืม
ประกอบสีมึงแม่นบอก
<laughs>
มือจะเป็น
ประกอบสี
โอ้ยบักคำบอนบัก
เอา
บักหามึง
เอา
มันก็จะว่าหลายคำบอนน่ะซื้อแม่นแห้ง
บอกตะกี้เนี่ยพอคนอื่น
อืม
แต่น้อยชื่อประกองดาบ
เอา
ไงมาแล้วเขาเลยเป็นประกองสีว่าซาว่า
โอ้ยสะคำบอนมันสิหย่อมาจากใส่เนาะ
อืม <coughs>
ไปดูคอมเมนต์เนี่ยคำบอนนี่คือแม่นแท้เขามาอยู่คอมเมนต์ใน ยูทูบ อ่านหรือบอกมึงเคยอ่าน
เจ็บคอเด้อ
ว้า
ชื่อคำบอนแมนมากว่าซานกองเสียเหมือนผู้หญิงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
กองสี
อ้าว
เอาค่ะ
อ้าว
อ้าว
คือความจริง
ลำไปลำมามันก็จะไปตอดกู
อ่ะ เราเสียงอะไรนะเพื่อน บักฮามันเป็นภาษาเราเสียงรอด้วย นี่ โอ๊ย สิขาดใจตายแล้วตัวนี้ เอียงละลา
นี่นั่นเสียงแค่นั้นยังโอเคอยู่
เออเอียงละลาสิลำต่อติ
อ๋อ
ล้ำมึงนะแบบนี้
เอาสิลำจังได๋วันนี้เนาะบ่เคยลำจักเทื่อ สิเป็นผู้ชายติ
ขนาดนั้น
ลานางเอ้ย
คันไม่นอกหักอาย
คันแม่น้องหักอ้ายให้มนตาใส่น้ำแจวดอก คันน้ำมันบ่ฮ้อนมันก็คือเหี้ย จะเสียเรื่อง ต้องไปอ่านบทก่อน
เออเสียงแคนนี่ม่วนเด้ อ่ามึงก่อนมึงก่อนเดี๋ยวกูสิตาม
กูเสียโลดบันทึกไว้ก่อน
บันทึกไว้เออ
ไว้ล่ำไว้ซ่อม
มันเป็นลำลองบ่เฮ้ย
มันโศกนี่นะเปิดขวดเปิดอันนี้นะ เอามันขึ้นยาว
มันจะเป็นลำลอง
บ่คือนี่บ่บ่บันทึกหรอก
อ่ะตามหาผัวอ่ะตามหาผัว
อ่ะหัวนางเอิร์ธไปต่อ
อืม
อย่างอีก
หัวนางเอิร์ธเร็ว
เมื่อกี้ก็จะเอา
เอาก็ตามหาผัวแล้วมันจังเข้ากัน
ฮะ
ตามหาผัว
ๆมึงน่ะขึ้นก่อนกูสิตาม
ใจละลายเด้อ
ผัวทีมนะ
มึงขึ้นไปได้ได้เดี๋ยวกูตามได้
เงินมาให้เสียเบียร์
ยาย เจ้าของงานน่ะตามฮะร้องเพลง
ไปล่องบ่เป็นจ้า
มอบให้เจ้โลดใช่ไหมเฮ้ย
หัวกูเฮ้ยก็ว่าไปสิล่ะ
มอบให้เจ้เลย ล่องให้
อ่ะลำเลือกต่อก่อนยังบ่ได้จบก็ไปต่อเร็ว
มอบให้เจ้เลย
แม่เคยได้ปะ
ๆมันไม่เศร้าเลยได้เลยนะมันแดนแล้วอย่าหามึง บทก่อน
คิดบอกสมองสมองไปหมดแล้ว
กูบอกว่าให้จูน
มันจะทำแม่เขี้ยวหมากเบิ่งเจ้าอยู่นะเจ้
อืม
ยิ้มไปเปื่อยอยู่
แม่ นางเออ
เอ้า
เอียนต้องใจ เอียนต้องใจ
อย่ากดดัน
จอย น้ำน้ำไม่ย่อยจะล้างกูได้มึง
ไอ้นี่ล้ำนะแม่
ไม่
มึงสิล้ำยำครับไปโลกจินตนาการในสมองกูมาแล้วก็รับไปเลย
กูล้างมา
โศกโลด
มันคิดบอก
โอ้ยม่วนเสียงแคนเด้
จูนเข้าไปเจ๊เอาจูนที่นั่นเข้าไป
ม่วนเสียงแคนเด้
นางเออให้จบไปก็ได้
อืม จูนช่องก็ไปเลยเลยเจ๊
มีแต่บอกให้กินกับไปนั่นแหละแจกโค้ง
อืม
เออ
บ่ทันได้หอดโค้งดอกนอนหน้าไปโลด
กาวสิขาสุดทางออกคอกทางโค้ง
เฮียงหน้านี่ยังว่างๆอยู่เฮียงหน้า
อืม
พ่อกับข้าวกินไปเลย
เนี่ย
ลูกสาวนี่โพดว่ากินเก่งลูกสาว
ผัวนางเออ ขันเป็นอายหักน้องให้อายเสียค่อยตากแดดตายเด้อพี่เด้อ
เป็นเซรอนมันจบ
รำเมื่อกี้นะม่วนแล้วพระเอกกับนางเอก
อืม
ฮะ
มึงน่ะออกก่อนแล้วกูสิตามกูตามได้
ฉันจะไม่เสร็จฉันเป็นพระเอกกับนางเอก
แต่มึงออกก่อนแล้วกูตามได้อะไรเร็ว
ประกอบสีก็ไม่ได้ล่องไม่ได้หอน
มาบอก
เอาเมื่อกี้นะนี่ก็สลับกันพระเอกกับนางเอกกำลังม่วน
แม่นบอก
อืม
มึงไปพี่กูเริ่มก่อนก็ได้
อืม
ติดตามที่การจะเล่นให้จบ คืนหนึ่งประมาณแปดเรื่องค่ะ
<laughs>
มาให้กูเป็นพระเอกกูเริ่มก่อนก็ได้ ฮัลโหล
เปิดคือเจ๊
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เสียงไงล่ะบอ เสียงไงล่ะไป เสียงผู้ผู้ชายล่ะไป อาสิเริ่มน้ำเรื่องต่อก่อนที่ในบัดนี้แล้วเดี๋ยวจะเกาะคุณรู้นะบัว เอาคุณรู้บัวแล้วนำมาลง
โอ้ยมาห้องเจ๊
ฮะ
มึงเองนะ
เรามาลงเป็นอยาก
นี่น้ำแข็งฉันเนี่ย
มันขึ้นมาจากไหนวะ
ไปจัด
เพิ่นบ่ฮัดซ้อมไหม
เออ
มันต้องเอาคัดกูเกิลไปก่อนแล้วมันก็อยู่ยาวไปเลย
คณะตั้งคณะแสงมนูน
ก็แสงมันรู้มันแสงมันเป็นกระดับนะแสงเป็นปอกดับบุบบับบุบบับบุบบับแบบนี้
อืม
อ่ะคัดกูเริ่มมันสิตามได้เป็นบอ
ไอ้คุณลาง
เอา
ไอ้คุณลางมาอย่าง
อืม
กลับมาหาน้องอ้วนแล้วเนาะ
ว่าไม่ได้หาคุณลาง
อืม
ไอ้ฮะอันกัน ว่าหาคุณลูก
เอา ไม่ได้หาคนลูกปี
มา
หาคนลา
โอ้ย มึงเมาเลยสิกูหาคุณลุงไม่ได้หาคุณลาง
สรุปก็เลยต้องโยนสมอง
มึงน่ะเป็นคุณลาง
เอาบอก
บักอะไรอยู่ข้างล่างมันเป็นคุณลูก
อ้าวปากไปเลยบัดนี้
มานั่งอยู่นี่ มานั่งอยู่นี่ อันนี้มาของสารเดี๋ยวดิมาสิเลิกแล้ว
อ่ะคุณลุง
คุณลุง
อืม
คุณลุงบอกว่ามาคุณลางมันจะมาขอ อ้วกอื่นเจ้านี่เด้ คุณรู้สิว่าจังไง
คุณลูกบอกว่าคุณจะผูกคอตาย
อ่ะคุณรู้ว่าจากไหน
ล่ะนะเออได้ไหม
อันนี้นะพอแล้วโอ้ย ถ้าบอกว่าปฏิเขาจะเล่าเรื่องต่อ คุณลูกกับนางบัวนะพี่น้อง อันนั้นเป็นคุณล่างก็บอกเป็นพระเอกหามึง
สิเล่าก็ไม่เล่างอหัดแต่ยัง น้ำแข็งเนี่ย เออ พี่น้องอยากฟังนะโศกนั่นนะ คุณลาง
เอาบทอันบท
โศกอโศกคุณล่าง
เอานี่บทนางอ้วขาดตัวตายแล้ว
มึงต้องโสดแล้วมึงก็ไปผูกคอตาย
อืม
กูจะโศกตาม
ลาพี่เอ้ยพี่ ลาพี่เอ้ยพี่หลังจากนี้นางอ้วกกะสิบ่อยู่นำ
นั่งหัวใช้ระบาด
คุณลุง คุณลุง คุณลุงต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเด้อ
อืม
นางอ้วบ่มาคุณลาง
<laughs>
นางอ้วตายแล้ว
อืม
นางว่าจะผูกคอตาย
อืม
หน้าพี่เอ้ยพี่คุณลุง หน้าคุณลุง
<laughs>
พี่น้องพักก่อนไม่น่าแม่ นางไม่ได้ซ่อมนะคะ หน้าคุณลุง
คุณลูกก็น่า
เออ
อืม
กูรู้อยู่เขา
นักว่าผูกคอตายแล้ว เนื้อ บ่ได้กระบอกยาสุบี
โอ้ย บักคนลาวเนี่ย
ไปอยากคุยหลังคืออยากหัวว่ะเฮ้ยมึงเห็นมึงหันหน้าดีจังวะ
โอ้ยบัก
แล้วศิลามีใหญ่เห็นหน้าไปเลยอยากหัวหรอ
บักคนลาวมึงส่งเขามึงสิอย่างนี้นะ
กูตีเสือ เมียผู้สาวผูกคอตายก็ส่ง
ว่า กลัวบักคุณลางนี่นะมันเป็นกระเทยมันว่ามันร้องเพลงมานี่คือกระเทย วงนี้วงอย่างนั้นนี่นะไม่ใช่กระเทย
เอา ไอ้คุณลูกกับเป็นกระเพื่อนนี่ เอาคุณลูกผู้บาแม่นเนาะ เออหอมแก้มให้เพื่อนเลย
อืม <laughs>
ส่ง
ใคร
ไม่หัวควันกันเอง
บ่ได้ฟังดอกพี่น้องเอ้ย อืม
แม่มันหาโทรกันแล้วกูเล่าเรียนเห็นหนาวด้วยกูจะต้องไปนั่งข้างล่างด้วย กูหาดังตัวไปพอ อันนี้ละพอเออ
มึงจะมานั่งดมโต๊ะกูนั่งหัว
กูกำลังตีน้ำมันก็จะขาดตัวอย่าง
กูปวดท้อง อย่า
มึงคือไป กูละกูจะมาสิ มึงจะสู้กูสิน้ำ
โอ้ยมาคนล่างนี่อยากจมต้นนะหัว
มึง อย่า ให้กูรับมันจะขวดเลยบ่
ผู้ลูกสาวน่ะก็สแตกเสย
คือมึงวันแรกเลย ไว้
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเอาเก็บ
กูสิรับเด้อ
ภาพไว้เพียงเพียงส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตาม
อันนี้ละพอเอ้ยพอ
อีหยังบักเอา
กูบอก
อีหยังบักเอา
กูซ่อมแล้ว กันที่เราประกาศ กูเลยที่รับกูไม่รู้ว่า
โอ้ย